สวัสดีสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ติวบอลเต็งนะครับ รายการที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาคุยกันนะครับ มาวิเคราะห์กันนะครับ ว่าวันนี้มีคู่ไหนเด็ดนะครับ คู่ไหนดี และก็ที่สำคัญคู่ไหนน่าลงทุนนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 23 พฤษภาคมนะครับ วันนี้ก็มี 4 คู่เหมือนเดิมนะครับคู่แรกเนี่ยจาก ออสเวคานนะครับออสเวนคานนะครับจากสวีเดนนะครับออกเสียงยากนิดนึงนะครับเป็น จีไอเอฟ นะครับซันสวาลนะครับพบกับ มอลบี้ เอไอเอฟ นะครับมีตัวย่อวุ่นวายกันไปหมดนะครับคู่ที่ 2 เป็นคู่ไฮไลท์นะครับของวันนี้นะครับจากบุนเดสลีกานะครับเป็นฮัมบูร์กพบกับเฮเทอร์เบอร์ลินนะครับคู่ที่ 3 และคู่ที่ 4 จากไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นร็อกเฮด้ายูไนเต็ดกับแชมร็อกนะครับโรเวอร์สนะครับแล้วก็คู่สุดท้าย ซิลิโกโรเวอร์สกับเดอรี่ซิตี้นะครับก่อนอื่นนะฮะมาแล้วนะฮะผลประกอบการวันแรกนะครับที่เราเริ่มกลับมานะฮะ <coughs> ทำคลิปกันนะครับ ไม่อยากจะดูเลยนะเพื่อนนะวันแรกนะครับ โอ้โหแดงเถือกนะครับเปิดมาก็แดงเลย <laughs> คู่แรกนะครับ วันนั้นเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยมี 4 คู่นะครับฟิออเรนติน่ากับจูเวนตุสนะครับคู่นี้เนี่ยผมลงไปที่ยูเว่นะครับเพราะ นัดนี้เนี่ยเป็นนัดส่งท้ายนะครับของเปาโลดิบาล่านะครับแม้นะครับว่ายูเวนตุสเองเนี่ยจะลอยตัวแล้วก็ตามนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะและก็ ในส่วนของเกมในบ้านนะครับของฟิออจะ ดุเดือดสุดๆนะครับส่งท้ายฤดูกาลกันผมก็ยังลงนะครับไปที่ยูเวนตุสนะครับสุดท้ายนะครับยูเวนตุสชิลเกินนะครับยูเว่นะชิลเกินนะครับ นัดนี้แพ้ไปนะครับ2-0นะในส่วนของยูเวนตุสนะครับโดนฟิอออัดไปนะครับ ก็นะครับแพ้ไปนะครับคู่แรกแตกนะครับคู่ที่2นะครับอตาลันตากับเอมโปลีนะครับคู่นี้เนี่ย ผมมองว่ายังไงอตาลันตาเนี่ยชนะแน่นอนนะครับเพราะว่าต้องลุ้นตั๋วนะครับทั้งยูโรป้าแล้วก็ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับแต่มองยังไงเนี่ย คาดว่าไม่น่าจะชนะขาดนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเริ่มออกลูกแผ่วให้เห็นในส่วนของอตาลันตานะครับเลยรองไปที่เอมโปลีนะครับแต่นะครับอตาลันตาเนี่ยจบสกอร์ไม่ลงนะครับแม้ว่าจะมีโอกาสอย่างเยอะเลยนะรองทั้งเกมนะครับแล้วก็ดันนะครับมาพลาดเสียประตูให้กับเอมโปลีอีกนะครับทำให้คู่นี้ที่เรารองมาเนี่ยก็กินเต็มไปนะครับในส่วนของคู่ที่2นะครับ คู่ที่3ลองส์กับโมนาโกนะครับคู่นี้ผมลงไปที่โมนาโกนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยโมนาโกชนะมา9นัดติดแล้วนะครับคิดว่าไม่น่าจะพลาดสำหรับเกมนี้นะเพราะว่ามีตั๋ว UCL เนี่ยเป็นเดิมพันนะครับแต่สุดท้ายโมนาโกก็คว้าไว้ไม่ได้นะฮะโดนตามมาตีเสมอ ช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับทำให้คู่นี้จบลงที่เสมอแล้วก็เป็นโมนาโกมันต่อปปนะครับก็เสียครึ่งนะครับราคามันไหลสุดท้ายมาที่ปปนะครับคู่สุดท้ายโอลิมปิกมาร์เซกับสตาร์บุกนะครับคู่นี้ผมลงไปที่สตาร์บุกเพราะว่าเกมเนี่ยน่าจะตึงนะครับแล้วก็น่าจะจบลงที่เสมอนะเนื่องจากฟอร์มโดยรวมของทั้งคู่เนี่ยต่างก็ดูดีทั้งคู่นะครับแต่เป็นมาร์เซ่นะครับที่ตึงกว่านะครับโคตรตึงนะครับจัดไป4ประตูนะครับนัดนี้นะ ก็คว้าตัวนะครับ UCL ไปนะครับในส่วนของโอลิมปิกมาร์เซ่นะ ก็แตกอีกนะครับแม่ เปิดมานะครับ แตกไปหัววันเลยครับเพื่อนเอ้ยนะครับไปเที่ยวพักผ่อนมานะครับชาร์จแบตมาไม่ช่วยอะไรทั้งนั้นนะครับ มานะครับมาเอาใหม่นะครับในส่วนของวันนี้นะครับเพื่อนเดี๋ยวมาดูราคาเปิดกันสักนิดหนึ่งนะครับในส่วนของวันนี้นะ คู่แรกจากสวีเดนนะครับออลสเวนคานนะครับออลสเวนคานนะครับก็เป็นมอลบี้นะครับต่อเสมอซันวาวนะครับผม น่าสนใจนะครับคู่แรกคู่ที่2เนี่ย จากบุนเดสลีกานะครับเป็นนัดเพลย์ออฟระหว่างนะครับทีมอันดับ3นะครับของดิวิชั่น2อย่างฮัมบูร์กเนี่ยพบกับทีมหนีตกชั้นนะครับอย่างเฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับอยู่อันดับที่16ของบุนเดสลีกานะครับนัดนี้เนี่ยฮัมบูร์กต่อปปนะครับเพราะว่านัดแรกเนี่ยฮัมบูร์กชนะมานะครับ1-0นะครับคู่ที่3คู่ที่4นะครับจากไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นแชมร็อกโรเวอร์สนะครับจากฝูงต่อ ลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็เป็นเดอรี่ซิตี้นะครับรองจากฝูงต่อสลิโกโรเวอร์นะครับปปเหมือนกันก็น่าสนใจในคู่สุดท้ายนะครับมา เดี๋ <coughs> ยวเรามาดูกันนะครับว่าอะไรเป็นยังไงบ้างในส่วนของวันนี้นะครับคู่แรกนะครับซันสวาวนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของมอลบี้นะคู่นี้เตะกันเที่ยงคืนนะครับคืนวันจันทร์ตามเวลาบ้านเรานะครับโดยตอนนี้เนี่ย มอลบี้นะครับอยู่อันดับที่6นะครับ มี14แต้มนะครับจาก8นัดนะเตะ น้อยกว่าเพื่อนๆไปนัด2นัดนะครับในส่วนของซันสวาวอยู่อันดับที่16เลยนะครับมี3แต้มเท่านั้นเองนะครับแพ้7ชนะ1หัวโคตรลำบากในส่วนของซันสวาวนะครับทั้งคู่เนี่ยพบกันมานู่นเลยนะครับปี 2012 นะครับก็นานพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับก็ ตั้งแต่ปี 2006 นะครับถึงปี 2012 ภาพรวมเนี่ยก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเรื่อยมาเอาล่าสุดละกันเพราะมันนานมาละนะครับเอาแค่ปี 2012 นะครับก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปคนละครั้งนะครับหากจากมองจากตรงนั้นก็ถือว่าค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของปีนี้เนี่ยทั้งคู่ยังไม่ได้พบกันนะครับนั่นนี่เป็นนัดแรกนะครับก็เดี๋ยวมาดูภาพรวมกันก่อนละกันนะครับในส่วนของซันสวาลเกมรับนะครับ ก็ยังดีหน่อยที่ชนะครั้งหนึ่งจาก 4 ครั้งนะครับที่เหลือแพ้หมดเลยแพ้ 3 นะครับ win rate อยู่ที่ 25% ในส่วนของมอลบี้นะครับเกมเยือนยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในฤดูกาลนี้นะ 4 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับ win rate อยู่ 25% เท่ากันกับซันสวาลแต่ว่าภาพรวมของมอลบี้เนี่ยค่อนข้าง ดูดีกว่าซันสวาลอยู่พอสมควรนะครับผลงานล่าสุดนะครับของซันสวาลโดนนะครับ IF คนอนะครับถล่มเละเลยนะครับ5 ประตูต่อ 1นะครับแพ้ไปเละเทะเลยนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ย ซันสวาลนะครับ แพ้นะครับมา 4 นัดติดแล้วโอ้โหค่อนข้างลำบากฟอร์มโดยรวมนะ10 นัดหลังเนี่ย เอา 9 นัดหลังแล้วกันนะครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับในส่วนของซันสวาลในนัดที่เจอกับคามานะครับที่เหลือก็ แพ้ 8 นะครับเสมอ 1 เสมอกับออสเตอร์ซุนนะครับ FK นะที่เหลือแพ้ไปหมดเลยค่อนข้างลำบากในส่วนของ ซันสวาลช่วงนี้นะครับ ทางมอลบี้นะครับนัดล่าสุดเสมอนะครับกับวานาโมนะครับ1 ประตูต่อ 1ทำให้ตอนนี้นะครับ ขออภัยนะครับมอลบี้นะครับไม่ชนะใครมา 2 นัดติดแล้วนะครับในส่วนของเกมเยือนนะครับ ของมอลบี้นะครับ4 นัดหลังที่ออกไปเยือนนะครับก็แพ้ไป 2 ครั้งนะครับเสมอครั้งหนึ่งกับวาลเบิร์กแล้วก็ชนะนะครับเอลส์บอกนะครับ F บอกสักบอกออกเสียงยากมากๆปวดหัวเหลือเกินนะก็ในส่วนของภาพรวมของเกมเยือนนะครับของมอลบี้เนี่ยก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าภาพรวมเนี่ย10 นัดหลังเนี่ยชนะ 5 แพ้แค่2นะครับก็แพ้แค่ในส่วนของเกมเยือนเท่านั้นเองนะครับภาพรวมก็ยังดูดีอยู่ในส่วนของมอลบี้นะครับ คู่นี้นะครับเป็นการกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับตั้งแต่ปี 2012 ที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับซันสวาก็ตกชั้นนะครับไปนะเพิ่งได้กลับขึ้นมาลีกสูงสุดของสวีเดนอีกครั้งในฤดูกาลนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งก็ยังทำผลงานได้ไม่ค่อยน่าชมเท่าไหร่นะครับจาก 8 นัดแรกเนี่ยแพ้ไปถึง 7 ครั้งด้วยกันนะครับโดยครั้งนี้จะเป็นการเปิดบ้านครั้งที่ 5 ของฤดูกาลนะครับหลังจากเสียประตูนะครับไปรวมๆ10 ลูกด้วยกันในบ้านนะครับในส่วนของทีมเยือนอย่างมอลบี้นะครับแม้ว่าจะทำผลงานใน ค่อนข้างดีนะครับในช่วงต้นฤดูกาลนี้แต่ว่าเกมเยือนกลับทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ยังดูดีกว่าเจ้าบ้านอยู่พอสมควรนะครับคู่นี้ หากมองแค่ผลงานล่าสุดนะครับผมว่ามอลบี้น่าจะเก็บ3แต้มจากตรงนี้ได้นะครับซึ่งราคาเปิดมาที่ต่อเสมอนะครับคู่นี้ผมขอลงไปที่มอลบี้นะครับคู่ที่2นะครับ เป็นฮัมบูร์กนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเฮธ่าเบอร์ลินนะครับคู่นี้เตะกัน 1:30 นะครับคู่นี้เป็นไฮไลท์ของเราเป็นเลกที่2ใน นัดเพลย์ออฟนะครับแย่งชิงว่าเฮธ่าเบอร์ลินจะตกชั้นหรือเปล่าหรือฮัมบูร์กนะจะได้เลื่อนชั้นหรือเปล่านะครับน่าสนใจนะครับคู่นี้นะ โดยนะครับ เลกแรกนะครับที่ทั้งคู่พบกันเนี่ยเป็นฮัมบูร์กนะครับที่เก็บแต้มมาได้ก่อนนะฮะด้วยสกอร์1-0นะครับ ซึ่งนะครับจากที่ทั้งคู่พบกันเนี่ยมองแค่เกมในบ้านของฮัมบูร์กแล้วกันนะครับไม่นับนัดกระชับมิตรนะล่าสุดนี้ไม่นับนะเอานับแค่ในลีกนะครับดิวิชั่น ในบุนเดสลีกานะครับ1 2 3 4 4 ครั้งฮัมบูร์กชนะไปได้2นะครับเฮร์ธ่าเบอร์ลินชนะไป2อุ้ยเอาละค่อนข้างเสมอนะครับแต่หากว่า2นัดล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่พบกันเป็นฮัมบูร์กที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดเลยตรงนี้ก็น่าคิดนะครับเดี๋ยวมาดูภาพรวมกันสักนิดหนึ่งนะครับ <coughs> ฮัมบูร์กนะครับที่เล่นใน ดิวิชั่น2นะครับเกม รับในบ้านเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะเพื่อนๆนะ17 นัดเนี่ยแพ้แค่2นะครับชนะ9เสมอ6นะครับ win rate อยู่ที่ 52.9% โอ้โหดูดีมากๆกลับกันมาในส่วนของเฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่าทีมในบุนเดสลีกามันค่อนข้างหนักนะครับ17 นัดเนี่ยแพ้ไป11นะครับชนะ3เสมอ3นะครับ win rate อยู่ที่ 17.6% นะครับณตรงนี้ก็ค่อนข้างย่ำแย่เหมือนกันในส่วนของเฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับผลงานล่าสุดนะครับก็หากไม่นับนัดที่เจอกันนะครับฮัมบูร์กเนี่ยเก็บชัยชนะมา4นัดติดนะครับก่อนจะมาเจอกับเฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับก็ถือว่าเอาเรื่องพอสมควรเหมือนกันจากฟอร์มโค้งสุดท้ายของฮัมบูร์กนะครับเกมรับในบ้านของฮัมบูร์กมาดูสักนิดหนึ่ง5นัดหลังที่เปิดบ้านนะครับชนะ3แพ้2ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเกมในบ้านของฮัมบูร์กนะในส่วนของเฮร์ธ่าเบอร์ลินไม่นับนัดที่ทั้งคู่พบกันนะครับโดนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ถล่มไป2-1นะครับเฮร์ธ่าเบอร์ลินนะส่งท้ายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับโค้งสุดท้ายของบุนเดสลีกานะครับเก็บชัยชนะไม่ได้มา3นัดติดในส่วนของเกมเยือนนะครับ5นัดหลังที่ออกไปเยือนเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวที่เจอกับเอาส์บวกนะครับที่เหลือก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยแพ้3นะครับเสมอ1จากอาร์มิเนียบิเลเฟลนะครับค่อนข้างย่ำแย่นะเกมเยือนของเฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ นี่เป็นนัดเพลย์ออฟนะครับนัดที่2แล้วก็เป็นนัดตัดสินนะครับว่าใครจะอยู่จะไปโดยนัดแรกนั้นฮัมบูร์กนะครับเก็บแต้มนำไปก่อน1-0ซึ่งฟอร์มของฮัมบูร์กตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเข้าฝักสุดๆนะครับแล้วก็เกมในบ้านนะครับที่3นัดหลังเอาแค่3นัดหลังนะเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดนะครับโดยเสียประตูไปเพียงแค่ประตูเดียวนะครับ ในส่วนของเฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับที่ส่งท้ายฤดูกาลนะครับด้วยการพลาดชัยชนะไป3นัดติดซึ่งถือว่าค่อนข้างลำบากสำหรับนัดนี้นะครับเพราะว่าเกมเยือนเนี่ย12นัดหลังนะครับของเฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองตรงนี้เนี่ยผมย้อนนะครับไปทำข้อมูลให้เพื่อนมานะครับ12นัดหลังที่ออกไปเยือนของเฮร์ธ่าเบอร์ลินเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับคู่นี้เนี่ยดูทรงแล้วผมว่าฮัมบูร์กนะครับได้ขยับขึ้นมาเล่นลีกสูงสุดของเยอรมันในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนนะครับซึ่งราคาเปิดมาเนี่ยก็น่าสนใจนะครับฮัมบูร์กต่อนะครับ ปป เท่านั้นเองนะครับก็ <coughs> คู่นี้ผมขอลงไปทางฮัมบูร์กแล้วกันนะครับก็คู่ที่2ก็น่าสนใจนะครับคู่ที่3นะครับ เป็นร็อกเฮด้ายูไนเต็ดนะครับเปิดยูไนเต็ดพาร์คพบแชมร็อกโรเวอร์สนะครับ คู่นี้เตะกันตี 1:45 นะครับคืนวันจันทร์ตามเวลาบ้านเรานะครับโดยตอนนี้ ร็อกเฮด้านะครับอยู่อันดับที่8นะครับมี16แต้มในส่วนของแชมร็อกโรเวอร์สนั้นเป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะครับมี39แต้มลอยลำเลยนะครับ จากผลงานล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่พบกันเนี่ยก็เป็นแชมร็อกโรเวอร์สนะครับที่ครองความได้เปรียบทั้งหมดเลยนะครับโดยล่าสุดเนี่ยแชมร็อกโรเวอร์ก็ชนะไปนะครับเมื่อ ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ3-1ทำให้ตอนนี้นะครับแชมร็อกโรเวอร์เนี่ย ไม่แพ้นะครับให้กับร็อกเฮด้า6นัดติดแล้วนะครับมีชนะไป5ครั้งพร้อมกับ3 clean sheet นะครับก็ถือว่าค่อนข้างได้เปรียบเลยทีเดียวนะครับในส่วนของแชมร็อกโรเวอร์สนะ เดี๋ยวมาดูภาพรวมกันสักนิดหนึ่งนะครับ ร็อกเฮด้าเกมในบ้านเนี่ยก็ ค่อนข้าง น่าเป็นห่วงเลยทีเดียวนะครับ7นัดชนะ2เสมอ2แพ้3นะครับเอาจริงก็ถือว่ากลางๆนะครับ win rate อยู่ที่ 28.6% ในส่วนของ แชมร็อกนะครับแพ้แค่2ครั้งเท่านั้นเองในส่วนของเกมเยือนนะครับเสมอ2ชนะ3นะครับ win rate อยู่ที่ 42.9% ณตรงนี้นะครับก็เป็นแชมร็อกที่ได้เปรียบกว่าอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับในส่วนของดร็อกเฮด้านะครับ บุกไปกับแพ้เชลบอร์นนะครับ0-1ทำให้ตอนนี้ดร็อกเฮด้านะครับแพ้นะครับมา4นัดติดแล้วก็เก็บชัยชนะไม่ได้มา5นัดติดแล้วนะครับโอ้โหค่อนข้างดิ่งลงเหวเลยนะฟอร์มของดร็อกเฮด้านะในส่วนของเกมในบ้านนะครับ4นัดหลังชนะไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวในนัดที่เจอกับดันดักนะครับ ที่เหลือก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยในส่วนของเกมรับในบ้าน3นัดหลังนะครับก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะเกมในบ้านนะครับในส่วนของแชมร็อกโรเวอร์สนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเดอรี่ซิตี้นะครับ ทีมรองจ่าฝูงนะครับก็เก็บชัยชนะไม่ได้ด้วยสกอร์1-0ทำให้ตอนนี้เนี่ย10นัดล่าสุดของ แชมร็อกโรเวอร์สนะครับยังไม่แพ้ใครเลยชนะ8เสมอ2สุดยอดมากนะครับฟอร์มโดยรวมของแชมร็อกนะ ก็นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับยังคงร้อนแรงต่อเนื่องนะครับสำหรับผลงานนะของจ่าฝูงอย่างแชมร็อกโรเวอร์สนะครับที่ล่าสุดสามารถเอาชนะเดอรี่ซิตี้นะครับทีมอันดับ2ทำให้ตอนนี้พวกเขาขยายนะครับสถิติไม่แพ้ใครเป็น13นัดติดแล้วนะครับผมไปทำข้อมูลมาให้นะส่งผลให้คะแนนนำโด่งเลยนะครับซึ่งในนั้นนี้ผมว่าก็ไม่น่ายากนะครับที่มาเจอกับดร็อกเฮด้าที่ฟอร์มกำลังดิ่งลงเหวนะหลังจากไม่ชนะใครมา5นัดติดแล้วก็เกมในบ้าน3นัดหลังยังเก็บคะแนนได้แค่2แต้มเท่านั้นเองนะครับร้อยทั้งร้อยนัดนี้เป็นชัยชนะของแชมร็อกแน่นอนนะครับซึ่งราคาเปิดมามันน่าคิดนะเพื่อนๆนะ ก็ต่อนะครับลูกควบนะครับซึ่งผมลองนะครับไปไล่ดูนะครับ2เดือนย้อนหลังนะครับย้อนไปนิดหนึ่งนะให้ดูนะครับ แชมร็อกนะครับยิงไปนะเฉลี่ย นัดละ2ประตูนะครับนับตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาคือ9นัดหลังนะครับ คู่นี้นะครับ ผมว่าผมลองเสี่ยงนะครับไปที่จ่าฝูงแชมร็อกโรเวอร์สละกันนะครับไม่รู้เพื่อนๆคิดยังไงนะคู่นี้ผมขอลองที่แชมร็อกโรเวอร์สนะครับมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับสลิโกโรเวอร์สนะครับพบกับเดอรี่ซิตี้นะครับคู่นี้เตะตี 1:45 เวลาเดียวกันกับร็อกเฮด้ากับแชมร็อกนะ ก็ตอนนี้นะครับสลิโก้นะครับอยู่อันดับที่ 6 มี 21 แต้มเท่ากันกับเชลเบิร์นนะครับก็ในส่วนของเดอรี่ซิตี้อยู่อันดับที่2นะครับรองจากแชมร็อกเท่านั้นเองนะครับมี 32 แต้มแต้มห่างจากแชมร็อกโคตรเยอะเลยนะ7แต้มนะครับก็นำห่างจากดันดักอยู่เหมือนกันนะครับ6 แต้มนะครับก็ไม่ใช่6แต้มสิ4แต้มนะโว้ยบวกเลขสับสนไปหมดแล้วนะครับ โดย2ครั้งล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่พบกันก็จบลงด้วยการเสมอทั้งคู่ในปีที่แล้วในปีนี้แหละนะครับจบลงด้วยการเสมอทั้งคู่เอาก็ถือว่าค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวนะครับในส่วนของเกมนะครับในบ้านของซาลิโก้โฟกัสสักนิดสิในบ้านของซาลิโก้นะครับ6นัดหลังนะครับที่เปิดบ้านเนี่ยเอาชนะเดอรี่ซิตี้ไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับณตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับฟอร์มในบ้านของซาลิโก้นะ เดี๋ยวมาดูภาพรวมทั้งฤดูกาลกันสักนิดหนึ่งนะครับเกมในบ้านของสลิโก้นะครับหนักเสมอไปหน่อยนะครับ8นัดเนี่ยชนะ2แพ้2เสมอ4นะครับ win rate อยู่ที่ 25% ในส่วนของเดอรี่ซิตี้นะครับโอ้ดูดีมากในส่วนของเกมเยือนนะครับ8นัดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับชนะ5เสมอ2นะครับ win rate อยู่ที่ 62.5% ชัดเจนเลยครับเดอรี่ซิตี้ดูเหนือกว่าสลิโก้อยู่หลายขุมนะครับผลงานล่าสุดของสลิโก้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซนต์แพทริกนะครับ เสมอกันไปนะครับ1ประตูต่อ1ทำให้ตอนนี้สลิโก้นะครับเก็บชัยชนะไม่ได้นะครับมา4นัดติดแล้วนะครับก็ค่อนข้างทรงอยู่เหมือนกันนะค่อนข้างลำบากนะครับฟอร์มของสลิโก้ช่วงหลังเกมในบ้านนะครับ6นัดหลังโอ้โหหนักละเพื่อนๆเอ้ยนะครับ6นัดหลังสลิโก้ชนะดรอกเฮด้าไปเพียงแค่นัดเดียวที่เหลือ เก็บชัยชนะไม่ได้เลยหนักเสมอนะเสมอ3แพ้2นะครับก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวเกมในบ้านของสลิโก้นะครับในส่วนของเดอรี่ซิตี้นะครับนัดล่าสุดเนี่ยไปเจอจ่าฝูงมานะครับก็ไม่ว่ากันที่จะแพ้มา0-1นะครับก็ส่งผลให้นะครับ 3 นัดล่าสุดของเดอร์รี่ซิตี้นะครับเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับแพ้ 1 เสมอ 2 นะครับในส่วนของเกมเยือนนะครับของเดอร์รี่ซิตี้นะครับ อุ้ยแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับจาก 6 นัดหลังแพ้จ่าฝูงนะครับก็ไม่ได้แย่เลยที่เหลือเก็บชัยชนะไปนะครับ3-4 ครั้งนะครับเสมอครั้งหนึ่งจากดร็อกเฮด้าแล้วก็ที่เหลือเก็บชัยชนะไปได้หมดเลยมี2 clean sheet นะครับยอดเยี่ยมนะครับในส่วนของเกมเยือนของเดอร์รี่ซิตี้นะครับ เดอร์รี่ซิตี้นะครับรองจ่าฝูงตอนนี้ฟอร์มกำลังมาดีก็เพื่อนๆน่าจะเห็นกันนะครับล่าสุดเนี่ยมาเจอกับแซมร็อกจ่าฝูงก็เลยสะดุดไปนิดนึงนะครับซึ่งก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดแต่ที่น่ากลัวเลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างสลิโก้ก็คือฟอร์มเกมเยือนของ เดอรี่นี่แหละนะครับที่ฤดูกาลนี้เนี่ยแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับหลังจากเปิดฤดูกาลมานะจากจ่าฝูงในนัดล่าสุดนี้เองนะครับก็เรียกได้ว่าขึ้นแท่นนะครับเป็นทีมที่เกมเยือนดีที่สุดในลีกตอนนี้นะครับซึ่งฟอร์มเกมรับของสลิโก้6 นัดหลังค่อนข้างกระท่อนกระแท่นเลยนะครับจากการที่สามารถเก็บ3แต้มไปได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับซึ่งทั้งนะครับจากผลงานโดยรวมนะครับในฤดูกาลนี้แล้วก็จากสถิติการพบกันทั้งหมดตอนนี้ชี้เป้าไปที่เดอรี่นะครับเพื่อนนะคู่นี้ราคาเปิดมาหน้าครบนะครับผม ปอปอนะครับเดอรี่ต่อปอปอคู่นี้ผมขอลงไปทาง จากทีมเยือนอย่างเดอรี่ซิตี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้การที่เราคุยกันทั้งหมดนี้ก็เดี๋ยวเรานะครับมาขมวดกันสักนิดหนึ่งนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนนะฮะ ที่ติดตามนะครับติวบอลเต็งอยู่แล้วแล้วก็อยากข้ามไปฟังสรุปเลยมาคุยกันนะครับ คู่แรกซันสวาวกับมอลบี้นะครับคู่นี้เป็นการพบกันนะครับระหว่างทั้งคู่เนี่ยตั้งแต่ปี 2012 นะครับซึ่ง ซันสวาวเนี่ยเพิ่ง ขยับขึ้นมานะครับจาก เล่นลีกสูงสุดของสวีเดนอีกครั้งซึ่งผลงานก็ไม่ค่อยน่าชมเท่าไหร่นะ8นัดแรกแพ้ไป7นัดนะครับในส่วนของมอลบี้นะครับ ก็ ทำผลงานนะครับได้ค่อนข้างดีเลยนะในช่วงต้นฤดูกาลแต่ว่าเกมเยือนนั้นค่อนข้าง แถวนิดนึงไม่ค่อยน่าชมเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วยังดูดีกว่าเจ้าบ้านอยู่พอสมควรนะครับคู่นี้นะผมเลยลงไปที่มอลบี้เนี่ยเพราะมันต่อเสมอนะครับคู่ที่2ฮัมบูร์กกับเฮธ่าเบอร์ลินนะครับนี่เป็น เพลย์ออฟนัดที่2นะครับหลังจากนัดแรกฮัมบูร์กบุกไปเก็บแต้มมาได้ก่อนด้วยสกอร์1-0แล้วก็เกมในบ้านของฮัมบูร์กส่งท้ายฤดูกาลได้อย่างสวยสดงดงามนะครับเฮธ่าเบอร์ลินเนี่ยจบฤดูกาลบุนเดสลีกาอย่างแย่นะครับฟอร์มโดยรวมเกมในบ้านต่างๆของฮัมบูร์ก ดูดีกว่าเฮธ่าเบอร์ลินอยู่พอสมควรนะครับคู่นี้ผมเลยลงไปที่ฮัมบูร์กแล้วก็ต่อมาแค่ปอปอนะครับน่าสนใจคู่ที่2นี้นะครับคู่ที่3ดร็อกเฮด้ากับเชมร็อกโรเวอร์สนะครับจ่าฝูงเชมร็อกโรเวอร์นะครับผลงานร้อนแรงอย่างแน่นอนนะครับไม่แพ้ใครมา13นัดติดแล้วนำโด่งเลยนะครับก็ไม่น่ายากนะครับในนัดที่เจอกับดร็อกเฮด้าที่ตอนนี้ฟอร์มดิ่งลงเหวนะไม่ชนะใครมา5นัดติดนะครับแล้วก็ ผมไปทำ Data มาให้นะครับ 9 นัดหลังของแชมร็อกนะครับยิงไปนัดละ 2 ประตูนะครับคู่นี้ผมขอลุ้นที่แชมร็อกโรเวอร์นะครับคู่สุดท้ายสลิโกโรเวอร์กับดอรี่ซิตี้นะครับคู่นี้ดอรี่ซิตี้รองจ่าฝูงนะครับก็ ผลงานก็กำลังมาดีเลยแล้วก็ตอนนี้ดอรี่ซิตี้นะครับเป็นทีมที่เกมเยือนดีที่สุดในไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับในส่วนของสลิโก้นั้นเกมรับในบ้านนะค่อนข้างกระท่อนกระแท่นนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับดอรี่ซิตี้คู่นี้ผมขอลงไปที่ดอรี่ซิตี้นะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของติวบอลเต็งในวันนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะก็หวังเหลือเกินนะครับว่าข้อมูลที่คุยกันไปวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการ ตัดสินใจของเพื่อนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเผื่อมีในใจนะเอ๊ะคู่นี้ยังไงซินะครับแล้วมาฟังย้ำกันอีกทีหนึ่งข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือเปล่ามองข้ามพลาด จุดสำคัญตรงไหนไหมนะครับหวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับดูบอลอย่างมีความสุขแล้วก็โชคดีในการลงทุนนะครับวันนี้ติวบอลเต็งต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่พรุ่งนี้นะ